เอา
พึ่ง
กับกับ
พึ่ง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 ไปเนี่ยพึ่งไม้พึ่งไม้น้องเต่าไหลน้องเต่าไหลอืมใจเย็นๆน้องใจเย็นๆ
กับอ่า อ่า อ่างาไม้เลี้ยวเบี้ย ครบเลิกแล้ว
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามหรือเล่นตามเป็นอันขาด ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ โอเคครับ กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนและผู้ชมทุกท่านกันด้วย ก็อยู่กับจ่าอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องจ่าเอี้ยง Ch.2 นะครับเพื่อนๆ ก็ฝากเพื่อนๆกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กูด้วยนะครับ กลับมา Ch.2 กันนะครับเพื่อนๆในช่วงกลางวันนะ เดี๋ยวตอนเย็นจะไปเจอในช่องหลักนะครับ กับช่อง CH นั่นเองนะ อ่ะ โอ้โห ไม่เล่นนานเลยเกมนี้ Queen of Bounty นะครับ หรือว่าโจรสลัดหญิงของค่าย PGSLOT กันนั่นเอง โอ้โห อีกหนึ่งเกมที่น่าเล่นเลยนะ แต่ก็มีข้อเสียนะ ฟรีเกมมือแม่งโคตรมหายากสำหรับเกมนี้นะ ของแสลง ของแสลงนี่จากใครหลายๆคนเลยนะ เออ รวมตัวกูด้วยนะครับ อ่ะ ก็ก่อนที่เราจะเข้าเล่นเกมนะครับ ก็ฝากในกลุ่ม Lucky Time กันหน่อย กลุ่ม Lucky Time คืออะไรก็เป็นกลุ่มพูดคุยนะครับ แลกเปลี่ยนเทคนิคอะไรประมาณนี้ เหมือนใครเล่นเกมไหนแตกมาหรือได้เทคนิคดีๆมา เขาก็จะมาแชร์กันนะครับ ดีกว่าเล่นคนเดียวอย่างแน่นอน อ่า ไม่เหงาไม่เหงา ตอนนี้ก็กลุ่มจำนวนนะครับ สมาชิก พันหกร้อย กว่าคนแล้ว ใกล้ สองพัน เข้ามาแล้วนะครับ อยู่แบบพี่แบบน้องนะครับ เออ ทำให้พวกมึงเล่นเกมได้มันยิ่งขึ้น แต่หลักๆนะครับ จะมีสมาชิกแจ้งเกมแตกวันละเจ็ดรอบนะ จากเดิมหกกลายเป็นเจ็ดแล้ว ตั้งแต่เก้าโมงยันสามทุ่มเลยทีเดียวนะครับ พวกมึงปั่นได้ทั้งวันทั้งคืนเลย แต่มันก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ของแบบนี้มีได้มีเสียเป็นเรื่องธรรมดา ถ้าใครสนใจก็คอมเมนต์แรกใต้คลิปกันเลยนะครับ มา ทุนมา ห้าร้อยหนึ่งบาทห้าสิบตังค์อ่า อืม เปิดได้สวย bet ห้าก่อน เกมนี้กูเคยแตกสูงสุด สามหมื่น มึงเชื่อป่ะ เออ กูมีคลิป ไปดูได้เลยนะครับ ในช่อง CH เออ ช่องจ่าเอี้ยง CH
Excellent.
อืม bet ห้าก่อนนะครับ
Yes.
นี่ได้ปืนนะครับ รู้สึกว่ามันคูณหก เออ เออ ไม่ใช่คูณหก คูณสาม รางวัลจ่ายหมื่นหนึ่ง เรียบร้อยสามหมื่นดอกนั้น โอ้โห ยิ้มเลยกู
Yes.
นี่ ข้อเสียเกมนี้ ฟรีเกมแม่งโคตรมหายาก เกมนี้ ยากจริงๆเลย
Yes.
อ่ะ จะลองใช้เทคนิคนะครับ จากคนในกลุ่มดูนะ ที่ใช้ได้ผลดี มาจองหนึ่งและสอง แล้วก็วายเบนิโต้นะ ส่วนตัวกูลองแล้วใช้ได้ดีเลยทีเดียว มา ต่อไป เป็นสิบนะครับ ขยับ bet ด้วย สิบทับสิบ อ๋อ โอเค วาย
Nice.
อืม แมปแผนที่
Excellent.
นี่มีคูณนอกนะเกมนี้ เออ ข้อดีมากๆเลย วันไหนฟรีเกมไม่เข้า ขอให้รอบนอกมาดีนะ เออ แยกแยะได้เลยนะครับ คูณห้าค้างด้วย คิว
Nice.
อืม ตอนนี้ลายอยู่เฉยๆนะครับ คิว ปืน โอ้โหขาดปืนช่องแรก มา ลองดูนะครับ ไปธรรมดาสิบหมุนนะ เออ อุ้งปืนห้าร้อยเห็นไหม โอ้โห แผนที่อีกร้อยสิบ เอมาอีก โอ้โห ปืนดองเมื่อกี้ โอ้ยเท่าไหร่วะห้าร้อยเบสิบ หกร้อยยี่สิบห้านะครับ super mega ด้วย แตกนอกมาแล้วหนึ่ง เออ นี่กูบอกมาแล้วเกมนี้แตกแตกหนักเลยนะครับ อ่า
Nice.
แต่ก็ต้องเสี่ยงนิดนึงนะ
Excellent.
<laughs> เดี๋ยวจะหาเทคนิคมาให้นะครับเพื่อนๆเกมนี้ อ่า
Yes.
ส่วนตัวก็ยังไม่มีเทคนิคเท่าไหร่นะครับ เกมนี้ผมมองว่าเคี่ยวมากๆสำหรับเกมนี้
Come on. Great job.
ริชาร์ดตอนนี้พันสี่สิบเอ็ดกำไรมาครึ่งหนึ่งแล้วนะ อ่า อ้าวเริ่มนิ่งแล้ว bet สิบ ลองขยับดูดิ อ่า ไปยี่ดูนะครับ ไปสิบหมุน เอ้ย อ๋อวายบน
Nice.
เค โอ้โห แผนที่ดอกนี้สองร้อยแปด โอ้โห
Great job.
สวยจริงๆ คูณสาม สองร้อยสิบหก
Yes.
เอ ตัวไหนต่อ
Nice.
ไม่มี วายหนึ่ง เอ
Nice.
แผนที่ โอ้โห ไม่ใช่แผนที่ วาย อ่า ตาลายแล้วกูไอสัตว์ <laughs> โอ้ย เกมเริ่มตื้อนะ ตอนนี้ดูทรงเริ่มตื้อแล้ว สี่นาทีครึ่งนะครับพวกมึง โอเค โอ้ย free game ยังไม่ลุ้นเลยตอนนี้ จะห้านาทีแล้ว ปกติมันต้องลุ้นมากดิวะ เอาคิวห้าสิบ ไว้ โอ้ย ช็อตสวยๆ ดอกเดียวอยู่นะครับเพื่อนๆ ช็อตปืนดอกนั้นกับแผนที่นะ เอายังไง เท่าไหร่ร้อยสิบห้า ผมแม่งจ่ายมาแล้วเหมือนเกมอื่นๆนะ เออ เกือบทุกเกมเลยสังเกตดู
Yes.
โอ้โหแผนที่ ไปลองสามสิบดูนะครับเพื่อนๆ กับออโต้บู อืม แผนที่
Nice.
ยังไง เอ้า free game เริ่มล่อแล้วนะ โอ้โห เงียบ เงียบจัด โอ้โห bet สามสิบเฮียเลย
Yes.
พอขึ้น bet สามสิบเฮียเลยพวกมึงเอาปืนหกสิบ โอ้ย เอา bet ไหนดีวะ แต่เกมแนวนี้มันต้องวัดนะครับเพื่อนๆ เอาตรงเลย
Excellent.
เออ แต่ต้องดูตารางด้วยนะ ไม่ใช่วัดมั่วซั่วนะ กูหมด กูไม่เกี่ยวนะ กูบอกก่อน
Nice.
โอ้โห free game ไม่ได้ลุ้นเลยตอนนี้ โอ้ยจะเหลือเท่าทุนอีกแล้วอืม วาย สอง หกสิบเจ้า
Nice.
วาย หนึ่งอืมนาฬิกาว่าไงช่องสามไม่หล่น โอ้ย โอ้มาหล่นดอกนี้สี่สิบห้าได้กำไรสิบห้านะครับ เอ้าลุ้นแล้วโอ้โหกว่าจะมาไอสัตว์หกนาที มาไหมอีกช่องหนึ่ง มาเปล่า โอ้โหไม่ได้เอาลุ้นต่อหล่นมาดิ
Nice.
ไม่หล่น โอ้โหกี่นาทีเนี่ยหกนาทีสิบสอง เพิ่งมาลุ้นเอารอทีละสองแล้วใกล้แล้วใกล้แล้วมึงใกล้ออกแล้ว คิว
Nice.
โอ้โหไม่เล่นนานเลยเหรออัปเดตไม่ได้เตะเลยนะพวกมึงเกมนี้สามเก้า อ้าว วาย หนึ่ง
Come on.
คิว กับ เค
Nice.
สวยคูณห้าไหม อืมไม่ได้ โอ้ยตาราง อืดมากๆตอนนี้กูไม่รู้เล่นเบ็ดไหนเนี่ย โอ้โหวายสองไกลไป โอ้ยคิดถึงมาจองเลยกู <laughs>
Nice.
อืม โอ้โหฟรีเกมลุ้นได้ดอกเดียวจริงๆเลยเจ็ดนาทีแล้วตอนนี้ โอ้ยร้อยเก้าห้าจะรอดไหมเนี่ยกู แผนที่สิบห้า อืม
Nice.
เอ๋หกสิบ
Excellent.
จะฟื้นได้ไหมเหลือร้อยเก้าเอ็ด มาไอ้สัตว์ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เอ๋ ปืน โอ้ย
Nice.
ยากมากๆเลยพวกมึงตอนนี้ โคตรยากเลย โอ้โหดูดิเบ็ดสิบก็ไม่จ่าย
Yes.
โอ้ยตัวกากออกทั้งนั้นเลยนี่ตัวอักษรนี่ออกอย่างเดียวเลยตัวแพงไม่ลงเลยรอบนอก โอ้ยต้นเกมเหมือนจะดีนะ อืม
Excellent.
โอ้โห ไม่รู้จะพูดคำไหนแล้วกูโอเคดอกนี้เจ็ดสิบห้าแผนที่
Great job.
ลายนี้ไม่จ่ายอีกสัตว์
Nice.
เออืม
Excellent.
โอ้ย มา ลองดูยี่นะครับเพื่อนๆ ไปสามสิบเลย โอเค ยังไงต่อโอ้ย จะหมดหมดแล้ว
Nice. Excellent.
จะถึงวาระสุดท้ายแล้ว โอ้ยไอสัตว์เหลือสิบห้าบาท เอ้า
Yes.
โอ้ย โอ้โห เรียบร้อย โอ้โห วันนี้ฟรีเกม ไม่รู้จะพูดคำไหนเลยนะ รุดแม่งดอกเดียวนะครับเพื่อน ไม่มาเลยฟรีเกมวันนี้ โอ้ย หลังอัปเดตไม่ได้แตะเลย ก็ทุนห้าร้อยนะครับ จ่ายให้มาแล้วนะตรงมันให้มาแล้วกำไรประมาณพันกว่าเลย ก็ ประมาณ ห้าร้อยหกร้อยนะครับ ก็เนี่ยเดี๋ยวอย่างที่เขาบอกนะครับ พอได้แล้วแม่งเสือกไม่หยุด หมดจึงหยุดนะครับ คำนี้ใช้ได้จริงๆเลย โอเคเพื่อนๆ เดี๋ยวค่อยหาเทคนิคใหม่นะ วันนี้หมดเลยนะครับ โอ้โห เกลี้ยงเลยเหลือสองบาท โอ้ทั้งรอบนอกแล้วก็ฟรีเกมไม่มาเลยวันนี้ อ่ะ ก็เรื่องปกตินะครับ วันนี้แม่เล่นไม่ได้มาเล่นตามลัคกี้ด้วยนะ เล่นสวนกระแสเลยเล่นนอกรอบเอา คิดถึงนะครับ อยากกลับมาเล่นเฉยๆ อ่ะ ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยว่าคลิปหน้าผมจะลงเกมอะไร ก่อนจากไปก็เหมือนเดิมนะครับ ก็ฝากกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์กันด้วย สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ